สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบัวอีกแล้วนะคะสำหรับ vlog นี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเหตุการณ์นี้เลยนะคะ ก็คือว่า Chanel อ่ะเชิญให้บัวไปที่บูติกนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนอัปเดตอะไรใหม่ๆเนาะซึ่ง Chanel ไม่เคยชวนบัวมาก่อนเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาให้ถ่ายไหม แต่ยังไงเราจะขอเปิด vlog ไว้อย่างนี้ก่อนละกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าในงานมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปช็อป Chanel ที่พารากอนก่อนค่ะ และนี่นะคะคือโฉมหน้าของอาเซียนะคะ ที่จะพาแม่นะคะไปดู Chanel นะคะทำอะไรคะ
มองหาอยู่คนไหนวะ
คนนี้ไง <laughs> Chanel เขาตอนที่เขาโทรมาชวนเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ติดตามได้หนึ่งคนนะนี่ก็แบบไม่คิดเลยคนคนนั้นจะต้องเป็นคุณตั้มเท่านั้นนะคะตั้มอะไรคะ
ตั้มมิลิไง
ใช่ ชื่อในวงการตั้มมิริ
<laughs> ก็เปลี่ยนตั้มบลิงละ
ตั้มบลิงผู้สนับสนุนหลักของเราในวันนี้นะคะ โอ้โหจิ้งหรีดดังเลยทีเดียวเชียว เงียบกริบหน้าตาผู้สนับสนุนหลักของเรา โอ้โห วันนี้หล่อเป็นพิเศษ อยู่นี่แหละคนนี้
ต้องมองเลยบอกผู้สนับสนุนหลักนี่ไม่มั่นใจ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะกำลังจะสายแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยดีอะมัวแต่แต่งตัว ชักช้า
<laughs>
หัวเราะแห้งมาก และแน่นอนว่าไป Chanel นะจ๊ะ เราก็ต้องหิ้ว Chanel ไปใช่ไหม วันนี้ก็เอาใบโปรดของโบไปเลยนะ คือใบพาสเทลใบนี้นี่เองนะคะ ถือว่าเป็นใบที่โบแบบรักมากเลย แล้วก็ใช้บ่อยมากๆ เพราะว่ามัน match กับการแต่งตัวของบัวสุดๆไปเลยนะคะ เนี่ยดูสิ เราจะใส่สีเขียวก็ได้ สีชมพูก็ได้ สีม่วงก็ได้แบบ เฮ้ย ใบนี้นี่มันเกิดมาเพื่อฉันจริงๆเลยอ่ะ ใช่ไหมคะ ผู้สนับสนุนรายการหลักคะอืมนี่ไงป๊าป๊าเนี่ยใบเนี้ยป๊าป๊าซื้อให้ไงเนี่ยเห็นไหมบัวใช้คุ้มมากมีพวกอะไรนะ
อืม ซื้อมาขังไว้ในตู้เฉย
ขังไว้ในตู้ ไม่ได้ขังนะน้องไม่ได้โดนขังเห็นไหมใบนี้ได้ออกมาเจอโลกแบบว่าบ่อยมากเลย เห็นไหมบี
ๆใช่
บัวใช้บ่อยจริงๆนะ เออ เห็นไหมผู้สนับสนุนหลักวันนี้ ถึงแล้วจ้าเราเป็นฝาแฝดชอบปิดปากสีดำมาถึงช็อป Chanel แล้วค่ะ โอ้โห บีบีคิดยังว่าบีจะซื้ออะไรให้บัว
แต่ที่ดูแล้วน่าจะเป็นถุงเล็กนั้นหรือไม่ก็โบ
ว้า ว ฮะ อันนั้นนี่น่าจะเป็นแบบว่าลิปสติก นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบน้ำที่เขาเสิร์ฟมานะจ๊ะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นน้ำลิ้นจี่จ้ะ เริ่มละลายแล้วค่ะ เพราะว่าตะกี้แอบเดินไปดูนั่นนี่นู่นแบบเต็มไปหมดเลย นี่เดี๋ยวเราจะลองเสื้อตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรที่แบบฮอตฮิตมาก มาดูรองเท้าด้วยนะคะ จริงๆวันนี้อยากมาดูอะไรที่แบบเป็นความ accessory อะไรอย่างงี้เนาะ บัวก็เห็นหลายๆคนเขาฮิตกันนะ อันนี้เป็น lambskin เขาบอก เสื้อ เสื้อเสื้อที่แพงที่สุดในชีวิต รองจากชุดแต่งงาน แต่จริงๆตะกี้มี sandal ที่แบบอยากได้มากแต่ว่ามันไม่มีไซส์นะคะ และมีความแบบเหมือนใน เอ็ม วี How how you like that เก้าหมื่นหกเท่านั้นค่ะทุกคน ถูกจังเลย แต่จริงๆผ้าเขาดีนะ ผ้าเขาดูแบบทำให้ดูมี
อืม
shape อะค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบความแบบ Chanel เห็นชัดๆ ก็คือตัวเนี้ยตอบโจทย์มาก
จริงเห็นมาจากเชียงใหม่เลยนี่
ใช่ ยืนอยู่เชียงใหม่ อยู่กรุงเทพก็คือต้องมองเห็นแล้วแหละ แต่ในที่สุดเราก็ได้นะจ๊ะ เข้าโครงการพาน้องกลับบ้านค่ะทุกคน เย้ขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเทียบกับเดี๋ยวที่บีซื้อไม้กอล์ฟให้ตั้มแล้วต้องมาคุ้ม
เดี๋ยวก่อนไม้กอล์ฟอะไรคะ
ไม้กอล์ฟไงที่บอกตะกี้
บอกตะกี้
ใช่ละบอกไปเรียบร้อยละ
ไม่นะ
พร้อมละพร้อมอีกได้ต่างหูกับได้รองเท้า
ใช่ แล้วประเด็นคือเขาอะให้ของขนมมาด้วยนะ ได้มากินขนมที่บูติก Chanel ด้วย
เร็วรีบไปตรงไปทีนี้เร็วเดี๋ยวต้องไปประชุมต่อนี่คือข้อตกลงคิดว่าเบียร์ซื้อไม้กอล์ฟให้ตั้มไม่ใช่เหรอ
ไม้กอล์ฟแม่งชุดละเป็นแสนแม่เจ้าตะกี้จ่ายไปสองหมื่นนี่จะเอาไม้กอล์ฟเป็นแสนเลยเหรอ
แม้เราจะเริ่มต้นแต่เรามีอุปกรณ์ที่ดี
<laughs> จะดูซิว่าจะตีกอล์ฟไปได้กี่ครั้งนะคะพี่ตั้ม
เราเป็นสายอุปกรณ์
เดี๋ยวไว้เราจะทำตามติดพี่ตั้มไปตีกอล์ฟนะคะ
เฮ้ยต้องลงอันนี้นี่
ใครอยากดูสามารถกดไลค์กดคอมเมนต์กันได้นะคะ ไปดูว่าพี่ตั้มอ่ะ
ใช่
จะตีสวยแต่ว่าลูกไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ
จะตีโดนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> อ๋อ เป็นขนมของแบบออเรนเตนนะ นี่ และจังหวะต่อไปนะจ๊ะ เราจะมา unbox กันแล้ว นี่คือของที่เราได้มาจากช็อป Chanel ค่ะ ว้าว เราจะแกะอันไหนกันก่อนดีคะทุกคน เอาถุงใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าทุกคนต้องอยากรู้แน่ว่าเป็นอะไรใช่กระเป๋าหรือเปล่า ความ Chanel เนี่ยเขาจะแบบแพ็คมาอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบมีริบบิ้นผูก แล้วก็มีแปะดอกไม้ให้ด้วยนะ เอามาทำเป็นแบบผูกโบที่ผมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โบเคยมีคลิปสอนทำผมด้วยโบ Chanel ด้วยนะคะ ทุกคนไปดูกันได้นะ เป็นไอเดีย วู้กล่องแบบนี้จะเป็นอะไร มันก็คือ คือ คือ ยังไม่เห็น <laughs> มันก็คือ รองเท้านั่นเองค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นผ้าทวีตนะ แล้วก็มีตา Chanel แบบกระแทกมาก คือโบก็บอกพนักงานไปนะคะ ว่าวันนี้ขออะไรที่ดูเป็น Chanel นะคะ ก็เลย Chanel ขั้นสุดค่ะ แต่โบคิดว่าก่อนที่โบจะใช้ใส่จริงอะโบจะไปเคลือบแบบ เพราะว่าโบกลัวมันเปื้อนนะคะ ด้วยความที่มันเป็นผ้าทวีตอะไรอย่างนี้เนาะ แกะถุงเล็กต่อเลย อันนี้ทุกคนน่าจะพอเดาได้นะ ว่าจะต้องเป็นแบบอ c เซสซอรี่อะไรบางอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ทายสิ เป็นเข็มกลัดหรือว่าเป็นตุ้มหู ถูกต้องนะคะ เป็นตุ้มหูค่ะทุกคน อันนี้ตอนแรกเกือบจะไม่ได้แล้วนะคะ แต่สุดท้ายก็ได้มาชิง น่ารักมาก ความเสียงสามเสียงสี่นี้ จะไม่ชอบใส่ตุ้มหูที่มันติดหูนะ เพราะว่าดูสิคะ เป็นคนที่ ไม่มีติ่งค่ะ ไม่ใช่ติ่งใครทั้งนั้น ก็เลยเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบจะต้องมีห้อยนิดนึง แล้วหันไปเห็นตัวนี้ก็คือมีทั้งตัวซีไขว้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Chanel นะคะ แล้วก็มีตัวมุกด้วย ซึ่งตอนเนี้ยมุก Chanel แบบเนี้ยก็คือมันจะมีกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่มันเป็นสายมุก ก็คือตัวนั้นมันกำลังฮอตเลย ก็รู้สึกว่าเออ การที่เราเอามาตอนเนี้ยก็คือแบบฮอตแน่นอน นี่เป็นการลองครั้งแรกเลยนะ เพราะว่าอยู่ที่ช็อปอะเราก็จะไม่สามารถเอาไปลองแบบติดกับหูได้นะคะทุกคน อืม น้ำหนักก็มีความเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ตุ้มหูเนี่ยราคาแรงกว่ารองเท้านะคะ คู่นี้รู้สึกบัวจะได้มาในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นไงคะ น้องรองเท้าคู่นี้นะคะ ซึ่งแบวมาก แบวกรุบมาก อันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทค่ะทุกคน ก็รวมค่าเจ็บตัวไปก็ลองไปบวกกันดูนะคะ พูดตามความจริงนะคะทุกคน มันก็ไม่ได้นุ่ม แต่ไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่า จะกัดไม่กัดเดี๋ยวไว้มารีวิวอีกหนึ่งทีแล้วกัน ใส่สบายในระดับหนึ่งแล้วก็ ไม่เมื่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้บัวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ที่ช่องของบัวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย